มาแล้ว
ของจริงพี่ก๊อตของจริง รู้จริงไอ้เหี้ยรู้จริง
เห็นอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยเอาจริง
อย่าลืมนะ อย่ากลัวนะ แลกกลางเลยนะ
แอบข้างในหน่อยก็ได้
แม่งของจริงไอ้เหี้ย
เราต้องรอให้มันวิ่งเข้ามา อย่าออกไป อย่าโดนอีก
ไม่รู้เหรอครับ
เข้ามาเราก็ยากอยู่ดิ
ใช้สูตรแดงตามเนตร
เราจะแทงกันเองอ่ะ
อุจิวะ
สัมผัส
เจออยู่แล้วฟังกูเจออยู่แล้วแวะทุกซอยฟังกู เจออยู่แล้ว มันแวะทุกซอยผมบอก
แวะทุกซอยเข้าทุกตึก
มันคงจะแบบ
ไม่แค่แค่ตึกนี้ แต่ว่าทุกซอยเฉย
มันคงจะแบบ เอ๊ะพี่เราลองดูตรงนี้ไหมพี่
ไม่กูว่ากูว่าตึกในเมือง
ตอนที่มันเหินรถอะไอ้เหี้ย
ตึกตึกในเมืองก็มีเยอะนะกูว่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ว้ายไอ้เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ยเหม็น
กำเนิดแม่งดิ
กำเนิดชาย
เจ้าถิ่นแรงเจ้าถิ่นแรง
แมนจริงเลย
เรียวเรียวเรียว
จะไม่รู้พูดดี
ไปไปไป
อุจิวะเหม็นเนี่ย
ไม่มีเอดีบอกผมแบ่งได้
อุจิวะเหม็นไอ้สัตว์ออกไปเล่นข้างนอกเลยตรงนี้มันแคบไป
ได้ป่ะเวลายิงอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ยิง
แล้ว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 หมึกเน่ามึงจะบ่นเหี้ยอะไรนะไอ้ต้นตีน
เมื่อไหร่จะลงอ่ะ
อุจิวะเหม็นเนี่ย
กูก็ไม่เห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลย
มึงได้ฉายาเนี่ยอุจิวะเหม็นเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ควาย
ไอ้ไอ้ไอ้หมึกรถรถมึงยังผ่อนไม่หมดเลยมึงอย่าเพิ่งพูดดังได้ปะ
ไอ้เหี้ยรถยังผ่อนไม่หมดมึงอย่าแอคได้ป่ะไอ้เหี้ยหมึกไอ้สัตว์ไม่ได้เท่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงอย่ารักการอ่านให้มากนะเว้ยมันไม่สนุก
ดีไหมใครจะเอดีไหมไอ้หมึกเพื่อนเป็นไร
อย่าห่วงบัฟนะอย่าห่วงบัฟนะอย่าห่วงบัฟนะมึงฟังเพื่อนนะ
กระเป๋าสองหกสี่สองหกสี่
บัฟนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องยิงหรอก
ขมา
ว้าย
วายรถติด
ว้ายรักการอ่านว่ะเฮ้ย
เสียงอะไร
โปรเดตีนโปรเดตีนมามามาสายฟ้าก่อนมา
อ๋อรูนี้มันยิงไม่ได้
อ่านอะไรพี่รักกันดูรักกันดูรักกันอ่านรักกันอ่าน
อันนี้เป็นหนอนหนังสือเก่าปะเนี่ยไอ้เหี้ยเคยเฝ้าห้องสมุดนะเนี่ยกูดูทรง
บัณฑิตตัวน้อยหรือเปล่า
ตามมาพี่
ไปเราไปแล้ว
เต็งขอไอเดียหนึ่งเต็งขอไอเดียหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เจ็ดหนึ่งสามศูนย์เจ็ด
มึงรู้จักปะล่ะแบบว่าเราแล้วอยู่ดีก็เหินขึ้นตึก
พี่สเต็งผมขอเอาไอดีให้ผมผมคือ
เอเดียวที่พี่สเต็งด่วน
สเต็งเลขสองร้อย
หกหกหกศูนย์หก
อย่าไปแลกไว้อย่าไปแลกทำอะไรไม่ได้หรอก
หกศูนย์หกให้ผมดีกว่า
กูโดนยิงเข้าขาขวา
โอ้โหรู้ได้ไงวะเก่ง
พี่ชุบกันด้วยด้วยอย่าเดินผ่านศพผมขอร้องพี่ขอร้องเลย
ไอ้เหี้ยโดนยิงเข้าขาขวา
มันไม่มีที่ชุบมันไม่มีที่ชุบ
มันมีที่ชบอีกมั้ง
ตำรวจเขาไม่เข้าถ้ามันไม่ล่าเออมันไม่เข้าเลยอ่ะตำรวจไม่มาเลยคนแบบ
ว้ายมาเลย
ข้างบนมาแล้วนะจากข้างบนมาแล้วนะ
เอาเอาพี่ขยับขยื่นกันหน่อย
พาแม่งไปเล่นในบันไดแม่งหรอวะ เฮ้ยเราเราพามันไปเล่นในบันไดไหมขึ้นขึ้นบันไดไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปหาหมอมาคือ
มันลงแล้วนะมันลงแล้วนะคนนึงอ่ะ
ไม่ต้อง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 รอเล่นเลย
อย่าอย่าเนินอย่าเนินอย่าเนินกับมันอย่าเนินกับมันอย่าเนินกับมัน เนินกับมัน ไปไปไปมันลงมาเราอย่าไปดัน
หลังตีกำแพงนะเราอ่ะ อย่ากระจุกกันนะ
กำเนิดอยู่วะ
ไม่มันไม่ได้กำเนิดมันมันตั้งแต่ไฟแรกแล้วไอ้เหี้ยมันได้ฉายาในไฟแรกแล้ว
เกี่ยวหรือเปล่าไอ้เหี้ยหมึกพวกเก็บเกี่ยวหรือเปล่า
มึงกูเก็บเกี่ยวรักการอ่านเลยสัตว์เอ้ย
มัน
ลงมาลงมาเหมือนพระเอกเลยอีสัตว์
อย่าอย่าอย่ามันล่อมันล่อ
อย่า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 ไอ้มันขายไอ้เหี้ย
ให้มันลงมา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 
มึงจะโดนไม้มันขี้หัว
เหี้ยอะไร
ให้มันลงมาเล่นเนินข้างล่างนะอย่าอย่าวิ่งขึ้นไปนะ
โง่ไอ้พวกชาติสถุน
ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยได้ยินเสียงไอ้พวกรถผ่อนเลยว่ะไอ้เหี้ยสมเพศไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ทุยบันไทย
มันบ่นเหี้ยอะไรวะขนาดมันพูดอยู่ข้างบนปากยังเหม็นเลยไอ้เหี้ย
ด่ามึงไงควาย
สภาพไอ้สัตว์
กูไม่อยากคุยกับพวกรถผ่อนแล้วแหละ พวกรถผ่อนไม่อยากคุยด้วยเลย
เหี้ย
เหี้ยโง่กางเกงในเหี้ยอะไรเออเหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยติดนี่
ไอ้เหี้ยไปไป อย่าอย่ารักการอ่านให้มานะพวกมึงไอ้ควาย
กนเท่ากับช่วยลูกพี่ผ่อนรถหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะมึงมีปัญญาขับ
เอ็งไหวไหมมึง
แล้วมึงมีปัญญาซื้อสดปะล่ะแล้วมึงมีปัญญาซื้อสดปะล่ะไอ้พวกโง่มึงมีปัญญาซื้อสดปะล่ะ
ควาย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
มึงมีปัญญาซื้อหรือเปล่าไอ้โง่
กูถามก่อนแล้วมึงกูไปบอกตอนไหนว่า
ไอ้เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
รู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้มึงร้องอะไรมึงร้องอะไรมึงร้อง
อะไรอะไร
อะไร อะไร
อะไร
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรอยากรู้อะไรรู้ได้ไงไอ้ตู้บอกกูมึงมีอะไรเปล่า
เออมีอะไรเปล่า
เออมึงอยากรู้ดิมึงอยากรู้ดิกูบอกให้
รู้ได้ไงกูอยู่บนหลังคาพวกมึงรู้ได้ไงกูอยู่บนหลังคา
เออแล้วแล้วพวกมึงรู้ได้ไงอ่ะตึกตึกมีตั้งเยอะไอ้เหี้ยตึกมีตั้งเยอะแล้วพวกมึงรู้ได้ไงอ่ะเออ
เฮ้ยเหี้ยเต็มแล้วจ่าตู้ตึกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยตึกในเมืองมีตั้งเยอะรู้ได้ไงอ่ะ
เงียบเลยเหรอ
เออเงียบเลยเงียบไปเลย
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เอ็มยูเอ็มยูเฮ้ย เอ็มรูไอ้ควาย ไปดิโง่ไอ้ควาย
เข้า ถอดสมองเราสมองไอ้พวกโง่ถอดสมองใส่เหี้ย
เฮ้ยใส่เกาะเลยไอ้สัตว์ ทำไมเพื่อนเราดันไปข้างหลังกันวะไอ้เหี้ย
อยู่แล้วไงไม่ต้องคอหรอกไอ้สัตว์
ไม่ดันมาข้างหน้ากันวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อีกหนึ่งไอ้เหี้ยตัวฟรีตัวสังคมมีควาย
ไอ้มึงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยไอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคนนึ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 ง
ไอ้สัตว์โอ้โหเพื่อนเราวิ่งหนีกันออกไปนู่นเออดีจริงไอ้เหี้ย แล้วบอกแล้วบอกเล่นยัดเลยไอ้สัตว์กูเบื่อเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย
กูยิ้วพวกควายมาตึมเลย
มึงแหลมพี่แหลมพ่อมึงไงไอ้เหี้ยตอนแรกคุยกันว่าอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เล่นกันเป็นฝูงนะไม่เหงา
ไอ้สัตว์มึงดูดิมึงดูสภาพดิ มึงดูสภาพดิ ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งมีแต่ปากด้วยที่ดีที่อื่นแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยอย่างอื่นนะ
เลือดกูยังไม่ลดเลยสภาพ
พี่หมดหมด
อุ้มมาอุ้มอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมารวมกันอุ้มมารวมกันก่อนอุ้มมารวมกันอุ้มไปรวมกัน ทุกคนอุ้มอุ้มมารวมที่เดียวกัน
ข้างบนได้ไหม
ข้างบนอุ้มไปรวมข้างบนมา
ข้างบนแล้วข้างบนได้ไหม
กูเห็นมึงเป็นสัตว์ป่าไอ้เหี้ยสัตว์โง่ไอ้เหี้ย
เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนเร็วเนี่ยก่อนที่ตำรวจจะมาปิด
เอาไงจะรอบนี้จะเอาไง
ขึ้นมาข้างบนได้ไหม
รอบนี้จะเล่นเลเบลไหมรอบนี้จะเล่นเลเบลไหมรอบนี้จะเล่นเลเบล
เอาแยกดีกว่าไหมพี่
เล่นเล่นเล่นแล้วค่อยออกไปเรื่อยเอาไง
ข้างล่างมีสอง
ก็พี่เด่นพี่ว่าได้ใช่ปะล่ะถ้าพี่ว่าได้เอาเลยเว้ยเราลองได้พี่
ได้ได้มากูมางั้นอะ
เลเบลเหรอเลเบลเหรอ
โอ้ยโผล่มานี่เอาไปไหนพี่
เลเบลเลเบล
ตบใหม่ไม่มีตบขอตบใหม่ขอลงกันเลยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใต้สะพานหมดยัง
ไอ้แมทอยู่ไหนวะไอ้แมท
ไอ้จะรีบไปรถกูรถกู
ได้พี่ได้ได้
โง่
เฮียดูก็รู้ไอ้เฮียขี้สไนชิบหายไอ้สัตว์ เย็ดเป็ด ตึกมีตั้งเยอะไอ้เฮียแต่มาเช็คตึกนี้กูก็งงเหมือนกัน ไอ้เฮีย รู้มากจัดเลย ไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาบอกพวกกูร้องนะไอ้เฮียดูจากสภาพการเล่นแล้วไอ้เฮียใครเขาก็ดูออกไม่ได้โง่นะเว้ย ไอ้สัตว์ สภาพ ไอ้เฮียลองลงโกเล่นดิกูมั่นใจเลยแม่งไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหนอะ